ถ่ายหนังถ่ายหนัง โอ้โหแจ๋วจริงๆเลย ทีนี้นะ หาคนไปเดินได้เพิ่มอีกสามคน
สามคนรุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวไม่เป็นไรเขาให้เขาให้ไปหลายๆคนได้ แต่ละรุ่นเนี่ย รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามได้เลย
เออเอาแค่สองรางวัลก็พอแล้วอย่าเพิ่งสามเนอะ
นะ สาม คว้าสามรางวัลเลย
พี่พี่ได้ซื้อยังอ่ะถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับถ่ายหนังถ่ายหนัง ว่าไงผู้จัดการใหญ่
สวัสดีค่ะ แล้วแล้วแล้วถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายหนังถ่ายหนัง
คุณประเสริฐสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ให้ด้วยนะ
ไปเลย
ครับ
ต้องเอาไปลงกินเน็ตให้ด้วยนะนะผมหน้าใหญ่เหลือเกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หล่อๆทั้งนั้นเลย
แล้วทำไมคนนี้ไม่หล่อเล่า ใส่ทันที
เนี่ยเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เอง
เหรอ
เอาใส่สิ ใส่เสื้อก่อน
ครับครับ <laughs> เดินหนีเลย <laughs> ยิ่งหนียิ่งตาม <laughs> เดี๋ยวตามไปถึงบ้านเลย <laughs> สวัสดี ครับ ว่าไง
ปรึกษาปรึกษาใกล้ชิดหน่อยคุณป้าขอโทษนะ เอาเลยค่ะเอาเลย นี่มานี่ใกล้ชิดก่อนคืออย่างนี้ ไป
อะไรอ่ะ
คืออย่างนี้มานี่ก่อนดิเจ้าลูกเจ้านายลูกน้องกับซิปก่อนว่าตอนแรกอ่ะเขาบอกจะมาห้าสิบคนเองหนูก็เลยให้ห้าพันถ้าเด็กใหม่สามสิบคนหนูให้สี่พันได้ไหม
อะไร เดี๋ยวไปต่อรองนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องนะพี่ใส่ไปก่อนนะ
ได้
ได้ไหม เพราะหนูซื้ออาหารมาให้อีกพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเอาเอาอย่างนี้เราน่าจะรักษาตัวเดิมไว้ก่อนไว้โอกาสหน้า
อะ
รักษาตัวเดิมไว้ก่อน
ไม่แต่จริงแล้วอาจารย์
นี้แล้วลงลงทะเบียนได้ไหม
เหรอไม่ไม่รู้มั้งว่าเขาจะจัดเท่าไหร่
ถ้าลงทะเบียนหน้างานต้องเชิญด้านนู้นเลยนะคะ
คือคือเด็กมันจะไปเรียน <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ลำบากพอสมควรรักษาตัวเดิมไว้ก่อนแต่ไม่เป็นไร
ทะเบียนล่วงหน้ามาแล้วอะค่ะ
เอางั้นดีกว่า
นี่ลงลงทะเบียนแล้วทำยังไงเหรอเหรอ
เออโทษทีลงทะเบียนต้องเสียเสียค่าใช้
เอาเอาตัวเดิมไว้ก่อน
กิจกรรมด้านในเลย
จ่ายไหมครับ
ไม่เสียครับด้านโน้นเลย
นะคะ
อ๋อแล้วมีแจกเสื้อให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวค่อยว่าเรายุกยิก
ด้านในอะค่ะแล้วไม่ยุกี้กับอาจารย์อะยุกี้
อ๋อนี่แจกนี่แจก ผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้า
อันหนูไปซื้ออาหารมาให้นะ
อ๋อล่วงหน้าไปแล้วครับ
อืมไปดูแล้วเมื่อกี้นี้
หนูไปซื้ออาหารอ่า
วันนี้
เมื่อ
หนูเตรียมอาหารมาให้เด็ก
ปัจจุบันนี้ลงทะเบียนด้านนู้นเลยครับเพื่อเข้าไปร่วมงานนะครับ
ลงทะเบียนล่วงหน้าอ๋อนี่ลงทะเบียนล่วงหน้า
สวัสดีครับ
อ๋อพี่ไปบอกพี่มารินีเลยค่ะพี่มารินีเอาเสื้อไปหมดแล้วค่ะค่ะพี่มารินีเอาเสื้อไปแล้วค่ะ เด็กไปข้างในเลย
แล้วลงตรงนี้ป่ะ
ตอบหน่อยตอบหน่อย
เขาอยู่ไหน
<laughs>
หน้างาน เออเอามาเดี๋ยวแต่ของของอาจารย์
มีใส่ก่อน
เลี้ยงดูเสื้อ
หน้ามาลงทะเบียน
เขาแจ้งไป เก็บไว้
ชมรม
ทุกปีเราไม่เคยได้เสื้อเลยของสำนักแพทย์ ของโรงพยาบาล
พี่นะถามสำนักแพทย์แล้วว่าเอาเท่าไหร่ก็ไม่บอกเราอ่ะ คือถาม
ไม่เคยได้
ไม่ใช่ไม่เคยได้เราถามแล้วนะ ก็ไม่มีใครประสานเราเลยเราเป็นห่วงคุณมากเพราะ
ถ่ายหนังนะพูดเพราะๆนะพูดดีๆนะพูดไปดีแล้วก็
เราประสานแล้วค่ะไม่คืออย่างนี้
ทั่วโลกเลย
เราเป็นห่วงคุณมากเลยเราก็ถามแล้วก็ไม่มีใครตอบเราเลย เพราะว่าไม่ไม่ใช่พี่ไม่เป็นห่วงนะเพราะเราเจอปัญหา
เขาเขาเรียกประชุมใช่ไหมแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไป
วันนี้มากี่คนล่ะ
หมอด้วยหมอ
ใช่ไหม พี่นะถามเป็นห่วงมากเพราะเจอปัญหาทุกปี
ก็หนูโทรไปชมรมเขาก็บอก เรียนได้ได้เลย
จะมีจะมีตรวจตาค่ะ